สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินก็จะมาพูดในหัวข้อที่ว่า สิบ วิธีครองรักให้ยาวนานนะคะ กับเรื่องง่ายๆที่คุณมักจะมองข้ามนะคะ ของเออ ว่า เขาบอกว่าเออเรื่องง่ายๆที่คุณมักจะมองข้ามเนี่ย มาดูคำ ตอบกันว่าปู่ย่าตายายของเราเนี่ยมีเคล็ดลับอะไร ทำไมเขาทั้งคู่ถึงครองรักได้ยืนยาวนะคะ เขาบอกว่าลูกเอ้ย จริงๆแล้วเนี่ยการครองรักไปจนแก่เท่านั้นนะไม่ใช่เรื่องยาก เพียงความรักที่มีให้กันเนี่ยนะอาจยังไม่พอ ปู่กับย่าไม่ได้มีความลับ อะไร มีเพียงแค่แต่คำสอนที่อยากบอกเจ้า เพื่อจะได้นำไปสู่ความรักที่ยั่งยืนนะคะ เขาบอกว่าสิ่งแรกเลยก็คือเวลาที่ลูกทั้งคู่ทะเลาะกันจงอย่าใช้คำพูดประชดประชัน เพราะการประชดประชันคือสิ่งที่บั่นทอนความรัก นะคะ มันจะบั่นทอน บั่นทอนความรักของเจ้าทั้งสองได้เป็นอย่างดีนะคะ ข้อที่สองเนี่ยนะคะ สิ่งที่สองก็คือ เวลาที่ลูกทั้งคู่มีอะไรในใจ ไม่ว่าจะอารมณ์น้อยใจโกรธหรือหึงหวง จงอย่าเก็บเอาไว้ในใจ มีอะไรก็ให้พูดกันดีๆ ด้วยเหตุผล ไม่ใช้ ด้วยอารมณ์ เพราะอารมณ์คือตัวร้ายที่จะทำลายชีวิตคู่นะคะ สิ่งที่สามก็คือความรักจะยั่งยืนและมีความสุข ถ้าลูกทั้งสองไม่คอยจ้องจับผิดในกันและกัน เวลามี ใครเอาเรื่องไม่ดีของคู่ครองของเรามาเล่าให้ฟัง ก็จงฟังหูไว้หู อย่าคิดไปฝ่ายเดียว ควรคุยกันให้ดีก่อน เผื่อเรื่องที่ได้ยินมานั้นไม่ใช่เรื่องจริง จำไว้นะลูก พวกหวังดีประสงค์ร้ายนั้นมีเยอะนะคะ ต่อไปสิ่งที่สี่ก็คือ อดีตก็คืออดีตจำไว้ เมื่อเจ้าตัดสินใจที่จะครองรักและใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน อะไรที่มันไม่ดีก็ให้มันผ่านไป และจดจำไว้เป็นบทเรียน จงจำไว้ว่าปัจจุบันเขาอยู่กับเรา หลังจากนี้ต่อไปความรักของเราจะมีแค่วันนี้กับพรุ่งนี้ จงทำให้ดีที่สุดก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปนะคะ ต่อไปสิ่งที่ห้าเขาบอกว่า ก็คือเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็ ก็หัดมองข้ามไปบ้าง นะคะ หัดมองข้ามไปบ้างเถิดนะคะ อย่าเอามาเก็บไว้ให้หงุดหงิดหัวใจ คนเรามีพื้นฐานต่างกัน อย่าไปคิดว่าทุกคนจะเหมือนเรา เพราะเราเองก็ยังไม่เหมือนคนอื่นเลยนะคะ ต่อไปสิ่งที่หกนะคะ คือ เขาบอกว่าวิธีครองรักให้ยาวนานกับเรื่องง่ายๆที่คุณมักจะมองข้ามครองรักให้ยาวให้ได้ยืนยาวเนี่ยนะคะ ข้อที่หกเนี่ยเขาบอกว่าการครองรักให้ยั่งยืนไม่ใช่เรื่องยาก จงจำความรู้สึกของเราที่ได้เจอกันครั้งแรก ตั้งแต่ตอนแรกจีบกัน คบหากันนั้นรู้สึกอย่างไร ก็จงจำความรู้สึกนั้นไว้ จงจำทุกวันให้เหมือนวัน ให้เหมือนกับเป็นวันรักครั้งแรก จงอย่ามองข้ามวันธรรมดาหรือเลือกที่จะแสดงความรักเฉพาะในวันพิเศษแต่เพียงเท่านั้นนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ สิ่งที่เจ็ดเนี่ย เจ้าควรรู้เลยก็คือว่า คำว่าคู่รักก็คือคนสองคน ลูกๆทั้งสองต้องหมั่นเอาใจใส่ในกันและกัน เหมือนตอนแรกคบกันใหม่ๆ ภรรยาต้องหมั่นคอยดูแลสามีด้วย ไม่ใช่ว่า มีลูกแล้วจะไม่ทำหน้าที่ภรรยาเลยก็ไม่ได้ ส่วนสามีก็ต้องหมั่นคอยเอาอกเอาใจภรรยาบ้าง ไม่ใช่เอาแต่รอให้เขามาดูแลเรานะคะ สิ่งที่แปดก็คือตราบใดที่ลูกทั้งสองเนี่ยนะคะ เลือกที่จะครองคู่ต้องอย่าหัดที่จะมีความลับต่อกัน เพราะการมีความลับต่อกันนั้นน่ะ มันเหมือนกับ เราเอากำแพงมากั้นความสัมพันธ์ไว้นั่นเองนะคะ สิ่งที่เก้าที่เจ้าควรจำไว้ก็คือการครองคู่นั้นไม่จำเป็นที่จะต้องตัวติดกันตลอดเวลานะคะลูก ปล่อยให้เขาหรือเธอได้มีอิสระและมีเวลาส่วนตัวบ้างนะคะ สิ่งสุดท้ายที่จะครอง คู่รักให้ยาวนานไปจนแก่เฒ่านั้นก็คือการให้เกียรติในกันและกัน อย่าทำให้คู่รักของเราต้องเสียหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อหน้าคนอื่น เพราะนั่นจะทำให้เขาหรือเธอต้องเสียใจ บทสรุปของการครองรักให้ยืนยาวก็คือ แน่นอนว่าไม่เคยมีคู่ไหนไม่เคยทะเลาะกันนะคะ แต่ทุกครั้งที่ทะเลาะกันหรือมีปัญหาเนี่ยนะคะ ต่างฝ่ายต่างจะต้องหันหน้าเข้าหากันนะคะ หนักนิดเบาหน่อยก็จะอภัยให้กัน ไม่มีใครหรอกที่ไม่เคยทำผิด คนที่ทำผิด ก็ยอมต้องการ ก็ย่อมต้องการโอกาสแก้ตัวด้วยกัน แทบทั้งนั้นถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ เอ่อ ที่จินพูดพูดมานี้นะคะ ยังไง เอ่อ ทุกคนก็นะคะ ลองดูว่า เอ่อ ในสิบข้อนี้นะคะเราทำได้กันกี่ข้อเนาะก็คือ อย่างที่จินบอกการที่จะมีครองคู่รักกันเนี่ยนะก็เขาเรียกว่าต้องต่างฝ่ายต้อง half half นะคะคนละครึ่งไม่ใช่อีกคนนึงงอน เอาแต่งอนใช่ไหมอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็เบื่อที่จะง้อถูกไหมคะฉะนั้นแล้วเราต้องทำอะไรเนี่ยนะคะต้องคิดถึงอีกฝ่ายหนึ่งเสมอนะคะเพื่อจะทำให้คู่รักของเราเนี่ยนะคะไม่มีปัญหากันในภายภาคหน้านะคะยังไงแล้วคลิปนี้จินก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ